สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเซลมินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเซลมินก็พาออกนอกสถานที่นิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่คลองสี่นะคะ เป็น ห้าง Market Village นะคะคลองสี่นั่นเองนะคะธัญบุรีเนาะวันนี้นะคะเรามาออกบูธกันนะคะ ก็มีบูธนะคะของ Ford นะคะ มาประจำอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเลยนะคะอ่าวันนี้เราก็มีรถ Wildtrak สี่ประตูนะคะ ตัว bi-turbo นะคะ สิบ speed นะคะ ขับสองนะคะ มาให้คุณลูกค้าได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสีเหลืองนะคะอ่าตัวนี้เป็นสีพิเศษนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak เลย ถ้าเกิดว่าใครที่เห็น Wildtrak นะคะ ก็จะนึกถึงสีนี้เป็นอันดับแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับไฟตัวสีด้านหน้านะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็น ของ Ford แท้เลยนะคะอ่ะมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์ด้วยด้านหน้านะคะ มีเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดนะคะ อ่ะ มาดูค่ะ ตัวนี้นะคะอ่า มีแคมเปญพิเศษก็คือดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะสำหรับ Wildtrak นะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นชุดแต่งจัดเต็มก็ได้นะคะอ่า ด้านข้างนะคะจะเขียนว่า bi-turbo ตรงนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็น bi-turbo ขับสองแต่เป็นสิบ speed นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีกล้องรอบคันอ่า ตัวนี้กล้องรอบคันมีประโยชน์มากนะคะ บอกเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะตรงตรงกระจกหูช้างนะคะ ก็จะมี blind spot ตรงนี้ อ่า สะดวกสบายนะคะ ปลอดภัยนะคะ ในการใช้รถใช้ถนนมากเลยอ่ะค่ะ แล้วก็ ภายดูมาดูในส่วนของภายในนะคะ ภายในนะคะ ตัวนี้นะคะ เอกลักษณ์ของ Wildtrak นะคะ ก็จะมีคำว่า Wildtrak นะคะ ด้านหน้าคอนโซลตรงนี้นะคะ แล้วก็ มีด้ายตะเข็บสีส้มแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงเบาะนะคะ จะเขียนคำว่า Wildtrak ด้านนี้นะคะ ให้ดูเป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะคะ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะอ่า เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ สามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีหน้าจอขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ สิบ speed นั่นเองนะคะ ตัวนี้ เป็นเกียร์เอ่อเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะอ่า คอนโซลก็ดูกว้างขึ้นนะคะสำหรับ gen นี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะเอ่อ ห้องโดยสารก็ดูกว้างขึ้นนะคะ ตัวนี้มีแอร์ซ้ายขวาแล้วนะคะสำหรับด้านหลังแล้วก็มีที่ชาร์จแบตด้วยนะคะ เป็นปลั๊กเลยนะคะ ตัวนี้อ่าด้านหลัง Type C ยู เอส บี นะคะ หรือว่าจะเป็นหัวชาร์จเลยก็สามารถชาร์จได้หมดเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ อ่า แล้วก็ถัดมามาดูด้านหลังกันบ้างนิดนึงนะคะอ่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะมีที่เหยียบ อ่าเพื่อให้สะดวกสบายนะคะ แล้วก็มี blind spot ตรงด้านนี้นะคะ เพื่อให้สะดวกต่อการขับขี่บนถนนมากขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะ เราเอ่อ roll bar ใช้งานได้จริงนะคะ จากโรงงานนะคะ แล้วก็มีปลั๊กให้เราด้วยตรงนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า เท่านั้น หรือว่าจะเป็นชุดแต่งจัดเต็มนะคะ ก็โทรมาหามิ้นได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง แปด สี่ หนึ่ง หก สี่ แปด หนึ่ง ค่ะ มิ้นประจำการอยู่ ที่นี่อีกหนึ่งวันนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด นั่นเองเนาะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยู่ใกล้ก็มากันได้นะคะสำหรับวันนี้มิ้นต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ